ส่งเสียงมาส่งเสียงมา เอาให้เต็มที่ เอาให้สุด
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ผมอายอะพี่
อย่าเขินอย่าเขินสิ
ครับผม สวัสดีครับแบมแบม GOT7 นะครับผม โอ้มาเยอะเลยอะ
แฟนๆมาเยอะมากจริงๆวันนี้
ครับผมขอบคุณมากครับ
อย่าเขิน อย่าเขิน
ตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้คุณต้องอยู่ตรงนี้แบมต้องอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ อ่ะ
แบมต้องอยู่ตรงนี้กรี๊ดอีกกรี๊ดอีก
ขอบคุณมาก ผมอายอะ
เอาล่ะ
ครับผม
ทักทายแฟนๆของคุณอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะนั่งฮะ
ได้ครับ อีกรอบนะครับผมสวัสดีครับผมแบมแบม GOT7 นะครับผมขอบคุณมากครับ
นั่งคุยกันดีกว่าฮะแบมแบม
พี่ผมนั่งตรงนี้ได้ไหมอะ
ได้แล้วแต่แบมแบมเลย
ตรงนี้จะดีกว่า
โอเค
โอเคครับ
โอเคสบายมากสบายมาก
สบายมากขอบคุณมากครับ
โอเคแล้วตอนนี้เก้าอี้เขาเซ็ตไว้ใครสูงใครต่ำพี่ก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
ไม่รู้อะลงไหมครับผม
โอเค ไม่สิคุณขึ้นคุณต้องขึ้น
พี่เราขึ้นด้วยกันดีกว่า
โอเค
โอเค
เนี่ยไม่ได้คุยกันสักทีนะเคลียร์เก้าอี้ก่อน
เมื่อกี้ผมเห็นมีกบตัวหนึ่งอยู่ด้วย
กบอยู่ไหน
อยู่ไหนนะฮะ
กบอยู่ไหนใส่แล้วใส่แล้วแบมทักแล้วเร็ว
ขอดูหน่อยได้ไหม
วันนี้เขาเต็มที่เพื่อคุณมากครับแบมเอามาแล้วกบมาแล้วกบมาแล้ว
นั่นน่ะสิ
ยืนหน่อยสิฮะยืนหน่อย
น่ารักมากเลยขอบคุณมากครับ
น่ารักมาก
ครับผม
คือจะบอก
ถอดได้ครับถอดได้ครับ
ถอดได้ฮะ นี่คืองานแถลงข่าว World Tour ของแบมแบมเนาะจริงๆแล้วนี่มันคือความฝันของแบมเลยกับการที่จะมี
อ่าใช่ครับผม
World Tour ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถูกต้องไหมฮะ
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
แล้ววันนี้มันเกิดขึ้นแล้วแบมทุกคนมันเกิดขึ้นแล้วครับปรบมือหน่อยได้ไหม
นั่นน่ะสิ ขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
คือเอาจริงตอนนี้มันยังไม่ได้เริ่มอะครับผมก็เลยแบบยังไม่แน่ใจว่าแบบเออแบบนี่เรากำลังจะจัด World Tour จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยผม แต่ เอาจริงมันมีความตื่นเต้นบวกกับความกดดันนิดนึงครับผมแต่ว่าจากโชว์ที่ตอนนี้ผมเตรียมมาเนี่ยผมว่าผมมั่นใจนะครับว่าสนุกแน่นอนครับผม
ว้าว ถึงแบมจะตื่นเต้นและกดดันยังไงแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าอากาเซ่ทุกคนพร้อม support และเป็นกำลังใจให้ใช่ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับโอเค
เมื่อกี้บอกว่ามั่นใจ
ครับผม
มันไปถึงไหนแล้วการเตรียมตัวของเราแบม
ตอนนี้ก็ถ้าเอาจริงๆนะผมก็ 90%แล้วครับผมเหลืออีก10%นี่ก็เดี๋ยวกลับเกาหลีไปเดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปเตรียมตัวต่ออีกนิดนึงครับ
อีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแฟนๆรอได้เลยฮะ
ใช่ครับอีกนิดนึงครับผม ครับ
มันครบ 100% แล้วมันเกิน 100% อย่างแน่นอน
โอ้ขอบคุณมากครับผมของไทยก็รออีกสัก2 เดือนนะครับผมครับเดี๋ยวเจอกัน
ใช่ เดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกัน พูดถึงชื่องานหน่อย Area 52 มันคือยังไงฮะแบมเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าครับ รู้จัก Area 51 กันไหมครับผม รู้จักใช่ไหมครับคือ มันจะเป็นเหมือนกับพื้นที่แบบว่าต้องห้ามของที่ประเทศอเมริกาครับผม
ฮะ
ซึ่งหลายๆคนเขาก็เลยแบบคิดว่าแบบต้องมีเอเลี่ยนหรือว่ามี UFO อยู่ในพื้นที่นั้นอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วผมก็เลยแบบผมเป็นคนชอบเกี่ยวกับจักรวาลเกี่ยวกับ UFO อะไรอย่างนี้อยู่แล้วผมก็เลยเอา Area 51 เนี่ยมาเปลี่ยนเป็น Area 52 ครับผม แล้วก็ 52 นี่ก็คือผมเกิด 2 พฤษภาครับก็เลยเป็น 52 ก็ Area 52 ครับผม
ที่มาที่ไปของ Area 52 ซึ่งทุกคนพร้อมที่จะเข้าสู่
ใช่ครับ
Area นี้ใช่ไหม
เป็นเอเลี่ยนหมดเลยครับ
ใช่ ถ้าเข้ามาต้องเป็นเอเลี่ยนนะ
เป็นเอเลี่ยนโอเค อันนี้คือเอเลี่ยนใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ไหนฮะอันนี้ อันนี้เป็นไงบ้าง
เป็นเอเลี่ยนแบบแนวไทยนะครับผมใช่ครับผมอันนี้
แนวไทยๆแนวไทยๆ
ยันอะไรอะครับ
ยันให้ลูกรักลูกหลงเยอะๆ ครั้งนี้เป็น World Tour สุดยิ่งใหญ่ของแบมแบมเลยไปกี่ประเทศฮะแบม
คือประเทศตอนนี้มันยังประกาศไม่หมดนะครับผมตอนนี้ที่ประกาศมาเนี่ยก็มีประมาณ 8 พื้นที่ด้วยกันครับผมแต่ว่าเดี๋ยวมีประกาศอีกเรื่อยๆครับเพราะว่า ยังไง World Tour นี้ผมทัวร์ถึงปีหน้าน่าจะทัวร์ถึงประมาณกลางปีหน้าเลยครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีอีกหลายประเทศไปเลยครับ
ไหนๆจะจัดแล้วจัดเบาไม่ได้ฮะจัดข้ามปีไปเลยจ้า
ขอบคุณมากครับ
ไปหลายประเทศพี่รู้ว่าแต่ละประเทศก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษ
ครับผม แน่นอนครับผม
แต่นี่มันดินแดนเมียหลวงอะเข้าใจป่ะ ใช่ไหม
ครับ
สำหรับประเทศไทยแบมความพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรที่เตรียมให้กับแฟนๆบ้างฮะ
โอ้อยากให้แบบ spoil เลยเหรอครับผม
ได้ไหมล่ะได้ไหม
นิดนึงนิดนึงครับเอาจริงๆเมื่อวานเนี่ยผมก็แบบมีคุยกับทีมงานครับว่าแบบ มันอยากเอาอะไรแบบสนุกสนุกเป็นอีเวนต์มาให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกัน ซึ่ง กำลังดูอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็น อีเวนต์อะไรจะเป็นเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผมแต่ว่า นอกจากสิ่งที่ผมกำลังเตรียมอยู่แล้วเนี่ยก็ประเทศไทยนะครับผมมีแขกรับเชิญด้วยครับ
ว้าย ว้าย ใจเย็นๆแต่ใจเย็นๆก่อน
ผมบอกครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ใจเย็นก่อนนะครับครับ
ใจเย็นๆก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้าบอกว่ามีแขกเซอร์ไพรส์เนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่ง
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้เวลาแฟนๆหายอกหายใจกันก่อน
ได้ครับ ให้เขาเดากันก่อนแล้วกัน
ให้เขาเดาไปก่อน
เดาไปก่อนแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวจะ spoil แน่นอนในงานนี้
เออแน่นอนครับผม
นะ
ผมแค่ ลองเดากันดูครับผม
ลองเดากันไปก่อน ซึ่งเดาว่าเป็น
ไม่ตรงกันสักคนเลย <laughs>
งานเนี้ยพี่ดูในโซเชียลนะดูในโซเชียลหลายๆอย่างทุกคนชื่นชมหมดเลยกับการ
ครับผม อ๋อใช่
benefit ต่างๆหรือว่ากับการจัดงานต่างๆที่เกิดขึ้นแบมมันคือแบบแบมเข้าไปดูแลเองหมดเลยไหมฮะ
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ คือเอาจริงๆ World Tour รอบเนี้ยผมก็ไหนๆผมก็เป็นรองประธานอบีสอยู่แล้วนะ คือเอาจริงตอนแรกคือการที่จะจัด World Tour ครั้งแรกของผมที่ stadium ครับผมมันก็แอบเป็นห่วงแล้วก็แอบกดดันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคือผมจะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมซึ่งแต่ว่า หลายๆคนบอกให้ผมมั่นใจไว้ผมก็เลยจัดไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วอย่างผังเวทีหรือว่า benefit เนี่ยผมเราก็มีการคุยกันซึ่ง จริงๆผังเวทีตอนแรกเราก็มีหลายแบบครับผมแต่เราก็แก้แก้แก้จนแบบสามารถไปถึงทุกคนได้ทุกโซนไม่ว่าจะนั่งจะยืนคือทุกคนเห็นได้ชัดหมดแน่นอนครับผม
สุดยอดไหม
ชอบไหมครับผมชอบนะครับผมเยี่ยมครับ
คือพี่ดูนะมีแต่คนชื่นชมผังเวทีดี benefit ดีราคาตั๋วดีอะไรมันดีไปหมดเลยอ่ะ
ราคา ครับผม
ตบมือให้แบมหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คือรู้เลยว่าทำเพื่อแฟนๆจริงๆ
ก็เอาจริงๆคืออย่างราคาเนี่ยผมคือมันก็ต้องมีการคุยครับแต่ผมก็แบบผมก็ขอจริงๆครับแบบ คือมันเราอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีแล้วแล้วแบบมันกันเองกันเองอะครับผมแล้วแบบเดี๋ยวนี้เอาจริงๆแบบหลายๆคอนเสิร์ตเนี่ยราคาแพงและแรงมากครับซึ่งผมแบบ
เออ อืมอืม
มันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยแบบไม่เป็นไรเราลดลงมาดีกว่าให้มันแบบเป็นราคากันเองหน่อยนะครับผม
ทำเพื่อแฟนๆจับต้องได้และ
ขอบคุณมากครับ ผม
benefit ทั่วถึง
ใช่ครับผมเป็นจุดช่วยครับขอบคุณมาก
โอ้แฟนๆปลื้มมาก
ไม่ผมขอบคุณทุกคนเหมือนกันครับผมว่า มันแบบ มันเป็นโอกาสที่แบบผมจะตอบแทนทุกคนตลอด10 ปีผ่านที่ผ่านมาครับผมขอบคุณมากๆครับ
ปลื้มใจเนาะปลื้มใจไหมฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ปลื้มมากมาครั้งนี้แบมก็คือ iMeThailand ของเราก็คือจัดเต็มจัดใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
มาร่วมงาน iMeThailand เป็นไงบ้างคะแบม
อ๋อก็จริงๆเป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งคือจริงๆเอาจริงๆกับเรื่องการลดราคาบัตรเนี่ย คือ iMeThailand คือเขาเป็นคนที่โอเคเลยครับผมซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะ sensitive หน่อยได้ใช่ไหมครับผมแต่ว่าเขาก็พร้อมใจที่จะแบบเขารับรู้ถึงความต้องการหรือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรครับผม
ทำงานไปด้วยกันรู้ว่าเราต้อง
ปรารถนาปรารถนาไม่ใช่
ปรารถนา
ปรารถนาไม่ใช่ครับแบบ ความว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่แล้วผมแบบขอเขาอะไรหลายๆอย่างเพราะอะไร
เดี๋ยวกลับมาเคลียร์เรื่องนี้ก่อน
กับเคแล้วกันครับ
ที่แบมกำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งไม่ใช่คำว่าปรารถนาคืออะไร
ความ
ความต้องการ
ต้องการ
มันง่ายไปพี่
แต่มันมีอีกคำหนึ่งนะครับผม <laughs> ปรารถนาถูกแล้ว เอาอย่างเงี้ยครับทุกคนเข้าใจใช่ไหมว่าผมพูดอะไรอยู่ใช่ไหมครับผมอ่ะงั้นก็เรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมซึ่งคือพอเราทำงานกันแล้วเราพูดคุยกันแล้วแบบจริงๆทีมเวิร์กโอเคนะครับผมแล้วเขาก็มีแบบมีความคิดมีไม้ที่คล้ายๆกับอ b ิสด้วยครับผมซึ่งทำงานกันติดไม่มีติดข้องเลยครับผมคือแบบเราราบรื่นเลยครับติดขัดโอเค
ว้าว สับแบบแบมไงทุกคน <laughs> นอกจากนั้นแล้วยังมีกิจกรรมให้แฟนๆได้ร่วมสนุกกันด้วยก็คือให้ช่วยกันออกแบบชุดใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เป็นยังไงถึงไหนแล้วครับแบม
อันนี้ตอนนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าแบบชุดเนี่ย ผมเอาของคนคนหนึ่งนะครับผมมาดัดแปลงนิดหนึ่งเป็นชุดที่ผมจะใส่ในคอนเสิร์ตนะครับผมซึ่ง ผมไม่รู้ว่า คนนั้นเขาอยู่ไหนนะครับแต่ว่า
อ๋อ
แบบ อาจจะส่งเป็นของขวัญหรือว่าถ้าเกิดเขามาดูคอนเสิร์ตเนี่ยอาจจะแบบให้อะไรพิเศษเขาหน่อยนิดนึงครับผม
ว้าว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนนั้นอยู่ในนี้ถ้าได้รับของขวัญแล้วโพสต์เลยนะฮะต้องแจ้งเลยนะ
แต่ผมว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนไทยนะครับผม ดูจากที่โพสต์ไปแล้วไม่น่าจะเป็นคนไทยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบ
จริง
ให้ทางทีมผมแบบ message ไปหาเขาหน่อยครับผมใช่
ตามหน่อยตามหน่อย
ตามหน่อยใช่ครับผม
หรือไม่ต้องให้ทีมเราเดี๋ยวพวกเราช่วยกันไหม
แต่เขายังไม่รู้เลยว่าผมจะใส่อะไร
อ๋อใช่นั่นน่ะสินั่นน่ะสินะฮะแล้วแฟนๆล่ะแต่งตัวยังไงดีเพราะวันนี้คุณดูสิฮะนี่
ครับผม
เพราะคุณบอกจะให้แฟนคลับคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวเนี่ยแบม
เป็นเอเลี่ยนหมดเลย ใช่ครับเอาจริงๆครับผมวันแสดงจริงๆเนี่ยผมว่าให้ทุกคนแต่งให้สบายที่สุดดีกว่าครับผม นี่สบายแล้วเหรอครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆมันเป็น outdoor ด้วยนะผมแล้วก็แบบว่าอากาศก็ร้อนด้วยแล้วแบบคนเยอะด้วยอะไรด้วยผมว่าแบบเอาสบายแล้วก็เอาให้ทุกคนเนี่ยแบบเป็นชุดที่แบบว่า แบบให้มันปลอดภัยก่อนดีกว่าครับผมใช่ครับ
อย่างสมมุติว่าเขาแต่งมาแบบนี้
ครับผม
อยากให้เขาแต่งมาจากที่บ้านหรือให้เขาแต่งที่หน้างานดี
แต่ง
แต่งจากที่บ้านเหรอพี่
นั่ง BTS มาด้วย
ขึ้น BTS ด้วย
ผม respect ในความกล้าของพี่มาก
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อย
คือผมว่าแต่งมาถึงหน้างานได้ครับผมแต่ว่าก่อนเข้าคอนเนี่ยก็คือแบบควรที่จะเปลี่ยนเป็นชุดสบายๆแล้วเข้าหน่อยดีกว่าครับผม
เออ
ใช่ครับเป็นห่วงเดี๋ยวแบบเกิดอุบัติเหตุกัน
เนาะ
ไอ้นะครับ ไม่แซงพี่ครับขอบคุณครับ
เป็นห่วงแบบเป็นห่วงนะเอาแต่พอดีพอดีแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะทุกคนคือยอดนักสู้
พอดีพอดี
พร้อมสู้อยู่แล้ว
พร้อมสู้ครับผม
พร้อมสู้อยู่แล้วมาครั้งนี้ iMeThailand จัดเต็มให้กับแบมแบมมากๆเลยเพราะว่าเท่าที่พี่ดูนะ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยเห็นศิลปินคนไหนที่มาและพบกับสื่อได้มากมายขนาดนี้
อ๋อ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับผมที่มาร่วมวันนี้นะขอบคุณมากครับ
อ๋อ นอกจากสื่อที่มาแล้วก็คือเดินสายเยอะมากเลยที่จะพบสื่อเนาะมีไปที่ไหน
ใช่ครับผม
spoil หน่อยได้ไหมมีไปที่ไหนมาบ้าง
ก็ เมื่อเช้านี้ก็ไปนั่นมาครับผมเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับผมแล้วก็เราก่อนที่จะมานี้ผมก็ถ่ายไปอีก4ช่องครับผมซึ่งเดี๋ยวจะออกมาครับมีทั้ง YouTube ด้วยมีทั้งเป็นหนังสือพิมพ์ด้วยอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็มีแบบเป็นนิตยสารด้วยก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมแล้วก็คืนนี้ครับอันที่ผมรอมากที่สุดครับผม The Ghost Radio
รอเลยรอเลย
ซึ่ง จริงๆผมกะที่จะไปนั่งฟังนะครับผมแต่แบบไม่รู้ทำไมทุกคนถึงคาดหวังกับเรื่องผีของผมมาก <laughs> ผมเลยไม่รู้ว่าผมจะเล่าอะไรเหมือนกันครับเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวรอดูกันเอาคืนนี้นะครับผมว่าผมจะมาเล่าเรื่องอะไร
รอแล้วกันรอใช่ไหมทุกคน
ขอบคุณมากครับ
รอนะ มีหลายรายการมากเลยนะฮะที่แบมแบมไปนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจ iMeThailand ได้เลยนะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวเขาจะมาอัปเดตว่าไปรายการอะไรบ้าง
ใช่ครับใช่
เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าตุลา 28 ตุลาก็จะเกิด
ครับ
World Tour ของแบมแบมที่เมืองไทยแล้วถูกต้องไหมฮะ
อืม ถูกครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็คือ Thunderdome Stadium
ใช่ครับผม
ใหญ่นะ 20,000 ที่เลยนะ
20,000ที่ใช่ครับผม
ฮะเรียกว่าใหญ่แล้วแต่ว่าแฟนๆอากาเซ่ทุกคนเขาฝากถามมา
ครับ ว่า
แล้วราชมังยังไง
อ๋อ คือเอาจริงก็เนี่ยแหละครับผมคือแบบว่าราชมังเนี่ยจริงๆผมอยากเก็บให้มันเป็นที่แรกของ GOT7 นะครับผม ก็เลย ผมเลยอย่างที่บอกไปในรายการเมื่อเช้าก็คือแบบผมเลยแบบลองมา test ก่อนว่าการ perform outdoor มันเป็นยังไงแล้วแบบ ตอนนี้เราก็ไม่ได้โชว์ที่ประเทศไทยมานานผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าอากาเซ่เราเหลือมากแค่ไหนเท่าไหร่ ก็เลย
คุณเต็มเลยเต็มเลย
ไม่เลยนะครับผมซึ่งจริงๆผมมั่นใจในทุกคนนะครับผมมั่นใจในทุกคนแล้วก็ทุกคนยังไงแบบมาร่วมสนุกแล้วก็ยังไงแบบทุกคนตั้งใจที่จะแบบมา support อยู่แล้วผมแต่ว่าคือทีนี้มันก็แบบมันก็มีความกดดันนิดนึงแหละครับผมซึ่งผมก็เลยแบบถ้างั้น สนาม Thunderdome Stadium เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ perfect สำหรับWorld Tour ครั้งแรกของผมผมก็เลยเลือกที่นี่ก่อนครับทุกคนก็ต้องมาลอง test ด้วยนะครับว่าการดู outdoor มันเป็นยังไงนะครับผม ไอ้นะครับ ทำงานเหรอครับผม อ๋อแล้วเจอกันโอเคได้ครับ
แล้วเจอกัน แล้วเจอกันพร้อมใช่ไหมฮะกับงาน outdoor
โอเคครับโอเคครับผมได้ครับ
สู้ไหมข้างบนสู้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากผมอะไรขอสองรอบเหรอครับผม
กี่รอบพี่ สามรอบ
สาม คือ อันนี้เอาจริงนะครับมันอยู่ที่ทุกคนนะครับ อยู่ที่ทุกคน ครับผมซึ่งจริงๆส่วนตัวแล้วผมวันเดียวผมก็โอเคครับเพราะว่าแบบมันดูแบบเป็น มันดูเป็นมันมีความพิเศษสำหรับวันเดียวครับพี่เข้าใจไหมแบบมาปุ๊บตุ้มเดียวแล้วก็จบไปเลยเป็นแบบประวัติศาสตร์ไปเลยครับผม
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ขึ้นอยู่กับทุกคนจ้า กลับไปอีกนิดนึงก็คืองานมันค่อนข้างใหญ่เนาะมีถึง 2,000 ที่ด้วยเอ้ย
ใช่ครับ
20,000 ที่ 2,000 ที่น้อยมาก
ไม่
20,000 ที่
สองนาทีครับผม
20,000 ที่ครั้งนี้เห็นบอกว่าอยากจัดให้มันเป็นอารมณ์แบบ festival
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ
มาจอยกัน
ใช่ครับผม
และถ้ามาจอยกันแบบเนี้ย
อ่าฮะ
คือหลายๆคนก็ติดตามแบมแบมใช่ไหมแบมเฮาส์ใช่ไหมติดตามไหมฮะ
อืม
บีเบียรู้จักไหมฮะ
อะไร
คือพี่อยากรู้คือพี่อยากรู้ว่าอากาเซ่อะพอเห็นได้ยินคำว่าบีเบียปุ๊บก็คือทำไมฮะเปรี้ยวปากนี่เลียปากละ เลียปากละ
อ่ะสวัสดีทุกคนเลย
เออ
ครับผม
เป็นไงบีเบียไปถึงไหนแล้วครับแบม
บีเบียไหนๆแถลงข่าววันนี้แล้วผมขอบอกประกาศที่นี่เป็นที่แรกเลยกันนะครับผม บีเบียนะครับ จะ มีขายที่ประเทศเกาหลีและประเทศไทยครับผม
ว้าว ว้าว
แล้วก็หลายๆคน request มาหลายๆอย่างผมก็พยายามปรับให้มันเข้ากับ แบบ ความชอบของแต่ละคนนะครับผมก็นำมาปรับในหลายๆเรื่องและบีเบียเนี่ยผม สามารถ จับต้องได้ก่อนที่จะเริ่ม World Tour ของประเทศไทย
ว้าวทันฮะทัน
ทันครับทันครับผม
ทัน ทันฮะ
ครับผมก็เลยตอนนี้กำลังดูอยู่ครับว่าแบบเราสามารถแบบจะให้ทุกคนเนี่ยแบบดื่มในงานหรือหน้างานได้ไหมนะครับ
ไม่
แต่ว่าคือเราก็เป็นห่วงเรื่องแบบว่าแบบความปลอดภัยอะไรอย่างนี้ของทุกๆคนด้วยผมก็ดูกันอยู่ครับผมแต่ว่าแล้วก็แบบบางทีก็มีแบบเด็กที่เขาต่ำกว่าอายุ 18 ด้วยเอ้ย18
อืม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 
20ด้วยนะครับผม
ฮะฮะ
ซึ่งเราก็กำลังหาวิธีอยู่ครับว่าเราจะแยกยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาดูงานได้แล้วคนที่อยากดื่มก็ดื่มได้คนที่ดื่มไม่ได้ก็ไม่ต้องดื่มไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งมีจำหน่ายนะแต่ต้องมีมาตรการล่ะแล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม อาจจะยังรับปากไม่ได้นะครับว่าในงานเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเต็มที่ทำให้ทุกคนนะครับผมได้สนุกกับงาน เต็มที่ทุกอย่าง
ฮะ
ครับ
ไอ
เวอร์สามอ่ะครับผมเวอร์สาม
นี่ดีเจนุ้ยไม่ต้องถามนะตอนนี้
นี่คือไม่ต้องมี MC แล้ว
ตกงานแล้ว
ไม่ไม่ผมอากาพงเวอร์สาม โหยอย่าให้ผมบอกหมดได้ไหมเนี่ย รออีกสักครู่ได้ไหมครับ อีกแป๊บเดียวทุกคนได้รู้แน่นอนนะครับผม ฮะ อะไรนะครับ
ทันคอนไหม
ทันคนไหม
ทันไหม
คิดว่าจะไม่ทันแล้วครับผม นี่ บอกหมดแล้วเนี่ย
บอกหมดแล้ว
บอกหมดแล้วเนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ยยังไงกันเนี่ย
ยังไงเนี่ย
อ่ะในถามแล้วก็ถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วแบมเฮาส์ล่ะซีซั่นต่อไปซีซั่น
อ๋อ
2มีไหมมีโอกาสไหมฮะ
ซีซั่นสองซีซั่นสอง ซีซั่นสองนะครับผมEP แรกถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เอาจริงๆซีซั่นสองเนี่ยคือตอนนี้ line up ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง โอ้เยี่ยมเลยครับ
ติดตามใช่ไหมฮะทุกคน
<laughs> ตามผมได้ครับ
แน่นอนแน่นอนแล้วก็มันกระแสดีจริงๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับ มันก็เป็นเหมือนกับเป็นอีกผลงานหนึ่งที่ผมว่ามันทำให้แบบหลายๆคนเนี่ยรู้สึกรู้จักตัวผมมากขึ้น แล้วก็แบบรู้สึกเข้าใกล้ได้
มากขึ้น
มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับ
อีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักมากเลยนะเพราะว่านอกจากเขาเป็นศิลปินแล้วเขายังเป็นแรงบันดาลใจด้วยนะฮะให้กับใครหลายๆคนถูกต้องไหมฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่องที่น่าจะทุกคนรับรู้คือเรื่องของรถตู้น้องรถตู้ใช่ไหมฮะกับ
อ่าอ่าอ่า
Super Hundred เนาะ
อ่าครับผมใช่ครับใช่ครับผม
เป็นไงบ้างฮะแบม
ที่เขาวาดรูปใช่ไหมครับผมใช่ครับ
ใช่ที่เขาวาดรูปให้แบมอ่ะ
ใช่ครับอันนี้จริงๆคือ ผมจริงๆคือเขาบอกว่าขอบคุณที่ให้ผมเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมแต่ว่าจริงๆผมว่าผมควรที่จะเป็นคนที่บอกขอบคุณเขาที่เขายอมให้ผมเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของเขาครับผม ซึ่งจริงๆคือผมก็จริงๆผมก็แค่ผมก็คนคนหนึ่งครับผมคือแบบผมก็เราก็ คือเราก็ใช้ชีวิตเหมือนกันทุกวันนะครับผมแต่แบบการที่เขาแบบเห็นผมแล้วเขาพยายามที่จะแบบยอมในทำในสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ขอบคุณแล้วผมแล้วมันก็ทำให้ผมยิ่งกล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆในอนาคตด้วยครับผมก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันครับผม
โอ้
ประมาณนั้นครับ
น่ารักมากเลยปรบมือหน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ
แต่พี่มองอย่างนี้มองว่าหนึ่งอย่างสำหรับคนที่มีความฝันและทำตามความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จแบบนี้
อืม มา
มันก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาถูกต้องไหม
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณ
เพราะฉะนั้นก็สมควรแล้วที่เขาจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคนถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณมากครับ ผมอายแล้วเนี่ย
อย่าอายอ้าวถ้าอายต้องกรี๊ดกรี๊ดมา ข้างบนมา
ผมว่า
พี่เพิ่งเห็นนะ
ครับ
ไม่ได้มีแค่ข้างหน้านะแบมทักทายข้างๆหน่อยเร็ว
ข้างๆด้วยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นี่ข้างนี้ด้วย
ข้างนี้ด้วย โอ้โห พี่รู้จักผมเหรอครับ โอ้โหพี่บายบายพี่รู้จักใช่ไหม
รู้จักใครไม่รู้จักแบมแบมบ้างไม่มีหรอก
เอามี
เอาล่ะถึงเวลาแล้วกับเซอร์ไพรส์เมื่อสักครู่นี้ที่แบมบอกไป
อ้าว
World Tour คอนเสิร์ตของคุณในประเทศไทย
ครับผม
เซอร์ไพรส์ของคุณคือ เอาไงดีแบมจะพูดแบมจะพูดหรือจะดูคลิปเอาหรือ
ดูคลิปดีกว่าครับผม
ดูคลิปดีกว่า ดูคลิปดีกว่าโอเค โอเค
Happy ไหมครับ
เอาให้สุดไปเลยสุดไปเลย
ดูไปก่อนดูไปก่อน โอ้โห มันก็ลุกเต้นแล้วอ่ะ
คุณ มันต้องกรี๊ดใช่ไหม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็ง่ายๆงานใหญ่แบมแบมทั้งทีก็จัดงานแบมไปเลยจ้า
โอ้ประกาศเป็นที่แรกเลยนะครับเนี่ยใช่
โอ้ย โอ้ยมันสุดมันสุด
สุดครับผม
พี่ว่านะ
ครับ
รอบสองรอบสามรอบไม่พอแล้วต้อง10 รอบแล้วล่ะ
จริงๆก็ คือคุยมานานแล้วครับ คุยมานานมากๆแล้ว ครับผม ถึงขั้น พี่มาเขาเลื่อนงานให้เลยครับ ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่าความพิเศษในงานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ แค่นี้ก่อนดีกว่าครับไม่อยากพูดเยอะ
เขาชอบหลุดเขาชอบหลุด และพวกเราก็อยากรู้ซะด้วย
ลืมไปลืมไปลืมไปไม่ได้ไปแล้ว
เอางี้แล้วกันแบมแบมช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วให้ฝากดีกว่ากับ World Tour ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่จริงๆแบม
ได้ผมก็
นะฮะฝากกับแฟนๆเลยฮะ
World Tour Area 52 ครั้งแรกของผมนะครับผมคือตอนนี้จริงๆก็มีหลายประเทศแล้วก็ ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นแล้วผมคิดว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแน่นอนนะครับผมยังไงก็ Area 52 ของประเทศไทยนะครับผม 28 ตุลาคมนะครับผมThunderdome Stadium นะครับผมก็ ผมเตรียมแบบ จริงจังมากครับผม Orbis IME ทุกคนเตรียมแบบจริงจังมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น มันจะเป็นโชว์ที่มากกว่าโชว์มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่มากกว่าคอนเสิร์ตนะครับผมเพราะฉะนั้น ทุกคน อยากเห็นอะไร เดี๋ยวผมโชว์ทุกอย่างให้ดูในคอนเสิร์ตนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสนุกกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับ
มาไหม
ขอบคุณมาก
เอาล่ะทุกคนครับอย่าลืมนะฮะวันที่ 10 อาทิตย์ที่ 10 กันยายนนี้นะครับเราจะเปิดขายบัตรตอน 10 โมงนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะฮะหรือ www.thaiticketmajor.com นั่นเอง
ครับผม
ครั้งนี้แบมแบมตั้งใจจริงๆกับ World Tour Concert นะฮะแล้วก็จัดใหญ่ให้กับแฟนๆชาวไทยจริงๆทุกคนนะส่งเสียงให้กับแบมแบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ม ยังไม่ไปไหนนะจ๊ะวันนี้เขาหล่อไหมหล่อไหม ดูดีไหม ถ่ายรูปไหม ขอ5ช็อตขอ5ช็อตหันหน้าก่อนหันหน้าก่อนหันหน้าก่อนช็อตแรกขอเป็นท่าเท่ๆ cool ๆคว้าใจทีมพี่สาว และสุดท้ายครับกับ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยครับ ส่งเสียงกับแบมแบมอีกสักครั้งได้ไหมครับทุกคน แบมแบมยังไม่ไปไหนนะครับแบมแบมยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับและในโอกาสยังไงก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศนี้เอาไว้
โอ้แน่นอนครับผม
เอายังไงดี
ถ่ายรูปกับเขาไหมครับ
ถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปด้วยกันไหมครับผม ถ่ายรูปด้วยกันไหมโอเคได้ได้ได้
ขอเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหม เดี๋ยวไทย
นี้สลับเวลามาหากันแบบนี้นะครับผมแล้วก็ยังไง World Tour นะครับผมฝากด้วยนะครับ <laughs> เจอกันนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมแล้วก็นอกจากพี่มาร์คแล้วยังมีอีกหลายเซอร์ไพรส์นะครับผมก็ มาดูกันได้นะครับและ ผมขอเกริ่นเอาไว้ก่อน สมมุติถ้าเกิดมันมีวันที่สองขึ้นมาจริงๆนะครับผมสมมุติ เดี๋ยวผมจะเอาแขกรับเชิญคนอื่นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเรามารอดูกัน รอดีกว่า โอเคยังไงผมขอฝาก World Tour ครั้งแรกของผม Area 52 กับทุกคนด้วยนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันกับแบมแบมฮะส่งเสียงดังๆให้กับแบมแบ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ม
พี่สื่อมวลชนขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ส่งเสียงกับแบมแบมฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแบมแบมส่ง
Welcome to Star Society.